สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ สวัสดีพี่ๆทางบ้านพี่ยูเช่นกันนะคะวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะงวดประจำวันที่ 25 ธันวาคม 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะตัวน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าบ่มักก็บ่ชอบก็ผ่านได้เด้อค่ะเด้อ มาดูตัวที่น้องหวึงทำออกมานะคะสำหรับชุดเน้นเนาะสำหรับตัวเน้นนะคะ ตัวที่เน้นนะคะก็จะมี48 92 80 94นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี30 78นะคะ 70แล้วก็47นะคะพี่น้องจ๋ามาดูชุด3ตัวเนาะชุด3ตัวก็จะมี6 4 8 0 2 9เอา092พี่น้องน้องบึงจะเขียน092ขออนุญาตเขียนใหม่นะคะ ว่าจะเขียน092พี่น้อง เอากลับเด้อพี่น้องเด้อ มีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะอันนี้092เด้อค่ะเด้อ แล้วก็480นะคะ สำหรับชุดโค้งสุดท้ายเนาะวันนี้ก็ขอให้มาเนาะพี่น้องจ๋า จดไว้แคปไว้เด้อเพื่อป้องกันการลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวเด้อนี่เดี๋ยวน้องวือเขียนไว้ให้ อันนี้ก็เป็น62ด้วยนะจ๊ะ ก่อนออกไปนะคะน้องวือก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ